สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้เจ๊ดวงมีข่าวมาอัปเดตสู่ฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดเนาะที่ทางทนายฟินแลนด์พี่น้อง ทนายพัฒน์เพิ่นก็ได้หยิบยกอ่าประเด็นในส่วนของกรณีที่บ่ได้จดทะเบียนสมรสกันพี่น้อง เด็กที่เกิดมาให้ถือว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของหญิงไม่ใช่ของชาย และหญิงก็ยังฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูได้ด้วย อันนี้ก็คือเป็นกรณีของทางอ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับทางคุณแพรวพราวเนาะ เพราะว่าวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้มีนัดกันอยู่ศาลเยาวชนและครอบครัวของจังหวัดยโสธรอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เฮาก็มาท่าลุ้นกันเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดทางอีกฝั่งหนึ่งสิมาเจรจากันได้บ่ เพราะว่ามื้อวันที่สิบที่ผ่านมาพี่น้อง สิบ กรกฎาคมคือบ่สามารถดำเนินการเจรจาได้เลยเนื่องจากว่าอีกฝ่ายติดภารกิจขอเลื่อนคดีออกไปนั่นล่ะพี่น้อง บาดที่นี่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมหกเจ็ดนี้เวลา สิบนาฬิกาพี่น้องสิมีการนัดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยหรือสืบพยานกันอีกเทื่อนึงนั่นล่ะก็ต้องมาท่าลุ้นเบิ่งกันอีกเทื่อนึงทนายเพิ่นก็เลยได้ต้องออกมาโพสต์ในกรณีนี้ไว้พี่น้องที่ทางทนายได้โพสต์ไว้สิทธิ์แม่มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวเจ๊ดวงสิบอกสู่ฟังพี่น้องอ่าถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนกันแม่ก็มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าเลี้ยงดูจากพ่อเด็กได้อันนี้ก็เป็นกรณีแรกส่วนกรณีที่สองคนที่มีอำนาจคือแม่คนเดียวญาติญาติบ่ว่าสิเป็นฝ่ายพ่อหรือฝ่ายแม่อันนี้ก็คือบ่เกี่ยวนั่นล่ะพี่น้องอ่าข้อถัดไปบัดทีนี้ก็คือกรณีที่สามอำนาจปกครองของแม่จะไม่มีวันหายเว้นแต่ว่าสิตายหรือศาลสั่งเพิกถอนเท่านั้นส่วนกรณีที่สี่พี่น้องสิทธินี้มีอยู่ยี่สิบปีนับแต่วันที่เด็กเกิดอันนี้ก็เป็นในส่วนของสิทธิ์เนาะอันที่ห้าใครเอาเด็กไปจากแม่แม่ฟ้องเอาคืนได้หมดคนอื่นนี่ก็คือสิบ่มีสิทธิ์เอาเด็กไปไว้อ่าต้องคืนสถานเดียวกรณีผู้ใดเอาเด็กไปจากแม่นี่แม่สามารถฟ้องคืนได้เบิดพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นก็มีตั้งแต่อันกฎหมายเนาะอิหยังก็สิทธิ์แม่เบิดอยู่แล้วในกรณีบ่ได้จดทะเบียนเพิ่นก็เป็นห่วงทางบอสอยู่ก็ต้องมาท่าลุ้นกันเบิ่งต่อไปพี่น้องกรณีนี้แทนที่สิแม่นผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะไปฟ้องเลี้ยงเรียกค่าเลี้ยงดูจากทางผู้ชายเนาะแต่กรณีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องได้ร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลสั่งเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อจ้าเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่ก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ดวงไว้ในเด้อจ้าสวัสดีจ้า